สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ครบทีมที่ 8 เปิดโฉมทีมทะลุรอบน็อกเอาท์ AFC Champions League เอเชียนฟุตบอลรายงานศึก AFC Champions League 2021 ได้ครบ 8 ทีมเอเชียโซนตะวันออกเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อย โดยแดกู FC ทีมแกร่งจากเคลีกเกาหลีใต้ คือทีมที่ 8 ที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ หลังพวกเขาเอาชนะยูไนเต็ดซิตี้ FC ทีมแกร่งจากฟิลิปปินส์ 4-0 เก็บเพิ่มเป็น 12 คะแนน ทำให้กลายเป็น1ใน 3 ทีมอันดับ 2 ดีที่สุด ต่อจาก BG ปทุมยูไนเต็ดและโปฮังสตีลเลอร์ที่ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ส่วนทีมที่ถูกเบียดตกรอบไปก็คือคิดฉี ทีมแชมป์จากฮ่องกงที่มีเพียง 11 คะแนน โดยรายชื่อทีมมีดังนี้ คาวาซากิฟอนตาเล่จากญี่ปุ่น เซเรโซโอซาก้าจากญี่ปุ่น นาโงย่าแกมปัสจากญี่ปุ่น อุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ โปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ แดกู FC จากเกาหลีใต้ บีจีปทุมยูไนเต็ดจากไทย สะเทือน BG เปิดโฉมคู่แข่งหนึ่งเดียว รอบน็อกเอาท์ ACL เราจะผ่านได้หรือไม่ AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มจบไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดมีการเปิดเผยจาก AFC ว่า BG ปทุมยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากไทยหนึ่งเดียวจากอาเซียน จะลงสนามพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ยักษ์ใหญ่จากเคลีกเกาหลีใต้ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ในศึก AFC Champions League 2021 ทั้งคู่จะลงสนามฟาดแข่งกันในระหว่างวันที่ 14-15 กันยายนนี้ ส่วนสนามจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง รูเบน ซุ่นซับ นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษที่กำลังเข้ารับการทดสอบฝีเท้ากับทีมในระดับไทยลีกเปิดเผยว่ามีความฝันที่จะรับใช้ทีมชาติไทย และจะถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากถูกเรียกติดทัพช้างศึก รูเบน ซุ่นซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษพี่ชายแท้ๆของจูดเบลหัวหอกดาวรุ่งของเชลซีทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันมีความใฝ่ฝันที่อยากจะรับใช้ทีมชาติชุด U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือก หากได้โอกาสจะถือเป็นเกียรติแก่ตนเองและครอบครัวฝั่งคุณแม่ที่เป็นคนไทยอีกด้วย อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังโฟกัสกับการทดสอบฝีเท้ากับสโมสรระดับไทยลีกทีมหนึ่งซึ่งมีระยะเวลา test แข่ง 2 สัปดาห์เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าสมควรได้รับสัญญาหรือไม่ ในตอนนี้ผมยังโฟกัสกับการ test เพื่อให้ได้สัญญากับสโมสรในไทยลีก หากผมได้เซ็นสัญญาแล้วฟอร์มเข้าตาโค้ชและถูกเรียกติดทีมชาติไทยแน่นอนมันจะเป็นเกียรติต่อผมและครอบครัวที่จะได้รับใช้ทีมชาติ ซึ่งหากไม่ได้รับการเซ็นสัญญากับสโมสรดังกล่าว รูเบนจะเตรียมเดินทางไป test กับอีกทีมชื่อดังที่มีถิ่นฐานอยู่ในภาคอีสาน ในช่วงหลังจากนั้นเจ้าตัวหวังว่าจะทดสอบฝีเท้าผ่านไปด้วยดี เพื่อให้เสร็จสิ้นกระบวนการเซ็นสัญญาภายในเดือนกรกฎานี้ ที่จะมีการเปิดฤดูกาลไทยลีกขึ้นในช่วงกลางเดือนหน้า ดาวยิงทีมชาติไทยบวกเพิ่มอีก1ประตูช่วย FC ริวกิวเสมอกับคาโงชิมะยูไนเต็ดทีมเก่า 2-2 ในเกมลีกสำรอง J Elite League 2021 สิทธิโชคพาโสกองหน้าของ FC ริวกิวซัดประตูที่ 2 ของตัวเองกับทีมได้แล้วในเกม J Elite League 2021 หรือลีกสำรอง นัดที่เสมอกับต้นสังกัดเก่าคาโงชิมะยูไนเต็ด 2-2 เมื่อ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา ดาวยิงวัย 22 เบิกสกอร์แรกของตัวเองในสีเสื้อ FC ริวกิวได้สำเร็จในเกม J League Elite 2021 กรุ๊ป 4 นัดที่พลิกชนะอาวิสปาฟุกุโอกะ 2-1 เมื่อวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน ล่าสุดสิทธิโชคได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงให้กับ FC ริวกิวในเกมที่พบกับคาโงชิมะยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่า ก่อนจะบวกสกอร์ที่ 2 ของตัวเองเป็นประตูขึ้นนำให้ทีมในนาทีที่ 22 แต่สุดท้ายจบ 90 นาทีเสมอกันไปด้วยสกอร์ 2-2 ทางนี้ศึกฟุตบอล J Elite League คือลีกสำรองที่เน้นให้ผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี รวมถึงผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่และชุดเยาวชนได้มีโอกาสลงแข่งขัน ซึ่ง FC ริวกิวอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับอาวิสปาฟุกุโอกะ วีวาเรนนางาซากิ และคังโงชิมะยูไนเต็ด สำหรับสิทธิโชคพาโสย้ายจากชลบุรี FC มาร่วมทัพ FC ริวกิว ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ก่อนหน้านี้เคยมีชื่อเป็นตัวจริงลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพรอบ 2 เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ออเรดิโอ วิทมาเฮดโค้ชของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดกล่าวชื่นชมผู้เล่นเดอะแรบบิทที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึก AFC Champions League 2021 ในฐานะทีมอันดับ 2 ดีที่สุด 3 ทีมจาก 5 กลุ่ม พร้อมชี้ BG มาถูกทางก่อนไทยลีกจะเปิดฤดูกาล ตามที่ศึก AFC Champions League 2021 BG ปทุมผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีม เข้าสู่รอบน็อกเอาท์เรียบร้อย ทั้งโซนตะวันตกและโซนตะวันออก ล่าสุดผลประกบคู่ออกมาแล้วปรากฏว่า BG ปทุมที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ในฐานะอันดับ 2 ที่ดีที่สุด จะโคจรมาฟาดแข้งกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ อดีตแชมป์เคลีก 8 สมัย แชมป์กลุ่ม H ด้านออเรดิโอ วิทมากุนซือเดอะแรบบิทกล่าวว่า ผมภูมิใจที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่ากลุ่มของเราคือหนึ่งในกลุ่มที่ยากที่สุด แต่ทว่าเราไม่ได้หนีพวกเขามากนัก หากวัดจาก 2 นัดแรกที่เราพ่ายกับอุลซานฮุนได คืนนี้เห็นได้ชัดว่าอุลซานฮุนไดคือทีมคุณภาพ แต่เราก็โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเราสู้กับพวกเขาได้ และผมภูมิใจอย่างยิ่งกับฟอร์มของนักเตะทุกคน เราขาดผู้เล่นต่างชาติตัวหลักหลายคน แม้ทีมจะต้องพบกับความพ่ายแพ้ แต่ทุกคนก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเล่นตามแผนที่วางไว้ และควรจะภูมิใจกับผลงานในคืนนี้ ต่อให้เราไม่มีผู้เล่นต่างชาติตัวหลัก และนักเตะไทยหลายคนสามารถก้าวขึ้นมาแบกรับความรับผิดชอบได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เรามีนักเตะให้เลือกใช้กว่า 30 ชีวิต แต่ส่งลงสนามได้แค่ 11 คน นี่คือปัญหาหนักใจของผมมาโดยตลอด แต่วันนี้ทุกคนที่ได้รับโอกาสได้ลงไปเล่นเล่นได้ดีมากจริงๆ นับตั้งแต่วันแรกที่ผมกลับมาทำงานที่นี่ เราย้ำตลอดถึงความสำคัญของการกล้าเล่น บางเกมเราอาจต้อง pressing บางเกมเราอาจจะต้องตั้งรับ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ แต่นี่คือเกมที่ผมถนัดและเป็นเกมที่ผมมั่นใจว่านักเตะเราถนัดเช่นกัน ผมรู้สึกมั่นใจกับเส้นทางของเราที่มุ่งหน้าสู่ฤดูกาล ไทยลีกต่อจากนี้จะให้นักเตะพักผ่อน1สัปดาห์ ให้พวกเขาได้กลับไปหาครอบครัว จากนั้นเราจะกลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้า ฟีฟ่าชื่นชม BG ปทุมว่าเป็นสโมสรที่มีความก้าวหน้า หลังผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ACL ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ The Rabbit เพิ่งได้สิทธิ์เข้ามาเล่นรอบแบ่งกลุ่มครั้งแรก ก่อนผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ทันทีในฐานะทีมอันดับ 2 ดีที่สุดจาก 3 ทีมจาก 5 กลุ่มในโซนตะวันออก ทำให้ล่าสุดฟีฟ่ากล่าวชื่นชม ว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความก้าวหน้าร่วมกับไดกู FC ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นครั้งแรกได้เช่นกัน หลังจบรอบแบ่งกลุ่มฟีฟ่าได้ทำบทความสรุปประเด็นสำคัญ โดยเลือก BG ปทุมและไดกู FC เป็นสโมสรที่มีความก้าวหน้าในแง่ของผลงานครั้งนี้ ไดกู FC และ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็น 2 ทีมที่ประสบความสำเร็จในการทะลุผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่ม เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เป็นครั้งแรก โดยไดกูที่เอาชนะยูไนเต็ดซิตี้ 4-0 ในเกมนัดสุดท้าย ทำให้ได้ผ่านเข้ารอบในฐานะหนึ่งในทีมอันดับ 2 ดีที่สุด ส่วน BG ปทุมแม้จะแพ้อุลซานฮูได 0-2 ในเกมสุดท้าย แต่การเก็บชัยชนะได้ 4 เกมในรอบแบ่งกลุ่ม ก็พอแล้วที่จะช่วยให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ทั้งนี้ BG ปทุมเป็นทีมที่ 4 ในประวัติศาสตร์วงการลูกหนังไทย ที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ACL ต่อจาก BC เทโรศาสนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ SCG เมืองทอง โดยจะออกไปเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์แชมป์เก่า 2 สมัย ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 กันยายนนี้ AFC ตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 และ 20 ปี ในปี 2022 เรียบร้อย เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามกำหนดเดิมการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี มีกำหนดการแข่งขัน รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 กันยายน และรอบคัดเลือกรอบ 2 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคม ส่วนรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นที่อินโดนีเซียระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 พฤษภาคม ปี 2565 ส่วนฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่จะจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 สิงหาคม และรอบคัดเลือกรอบ 2 3-7 พฤศจิกายน ส่วนรอบสุดท้ายจะจัดที่อุซเบกิสถานในวันที่ 4-17 เมษายน 2565 นั้น โดยสาเหตุหลักที่ AFC ตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันทั้งสองรายการดังกล่าวคือ 1. สถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบกับประเทศทั่วทั้งเอเชีย ซึ่งทำให้ประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพมีความเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัย และมาตรการด้านสุขภาพทำให้ส่งผลกระทบในด้านการเดินทางและการกักตัว โดยประเทศที่รับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรอบคัดเลือก ก็ยังไม่สามารถการันตีด้านการจัดการแข่งขันได้